ไงเด็กๆเมื่อวานนี้หายไปไหนกัน กลับมาบ้านไม่เจอโหตกใจเลย หนึ่งสองสาม สามตัวเหรออ่าบันทึก แมมแมม ตกลูกอีกได้ดำๆมาสามตัว วันที่ หนึ่งตุลาสองห้าหกหก พ่อว่าจะให้นอนด้วยอยากพากันอยากออกจากห้องแล้วบ่หืม อยากไปเที่ยวแล้วบ่ มองมาหาพี่แองหน่อย ชิคเก้น ชิคเก้นหันหน้ามาหน่อย มูทุ เพื่อนเขาไปเที่ยวหมดบ่ลูก หืม เรียนหนูตัวเดียวบ่ หืมเพื่อนเขาไปเที่ยวหมดบ่ลูก เรียนหนูตัวเดียวนะ ตัว สองตัวตัวเมีย กับ มูทู ชื่ออะไรเอ่ยหืม กลับจากมาเที่ยวเนี่ยฮะ อะไรฮะเราไปเที่ยวหลายวันเนี่ยเราชื่ออะไรฮะ เราชื่ออะไร มูทู ชาบู ห่วงนอนไม่ไปกินเลยบ่ลูก ยังไง หืม ลองไหม ไปลองของใหม่นะขูดให้ดูหน่อย ขูดเล็บให้ดูหน่อย ชอบไหม ได้ของใหม่ชอบไหม เอ้ย ชาบูก็จะอยู่บนหลังคากับเจ้าแมมใช่ไหมลูก เว้ย ชาบู ทู มูทู่มูทู่เหลือเราตัวเดียวแล้วเพื่อนเขาไปเที่ยวหมดแล้วลูก มูทู่ มี่ กลับมานอนบ้านบอกวันนี้ลูก หายไปกี่คืนหนึ่งคืนสองคืนเมื่อวานนี้ไม่มา วันนี้กลับมานอนบ้านบ่ลูก ก็มาแล้วครับ เมื่อคืนไปนอนไหนลูกฮะชาบูนอนไหน มูทูมูทูมูทู หายไปกี่คืนสองคืนคืนหนึ่ง เมื่อวานไม่มานะลูกวันนี้มาแล้ว มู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 ทูไม่มีเพื่อนเลยบ่ลูก ร้องหาเพื่อนบ่ลูก มูทูมู มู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  โทษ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 โดนหัว โดนหัวถูก วันนี้แมมแมมไปเที่ยว เหลือแค่ ลูน่ากับมูทู เมื่อคืนนี้แมมแมมก็นอนด้วยอยู่นะ แล้ว ลูก คิดถึงแม่แมมบ่ลูก หืมลูน่า ลูน่าว่าไงหืมว่าไงลูก แมมก็ไม่มาบ่ลูกหืมเรียนหนูตัวเดียวนะ หืม บ่ลูก ลูน่า ลูน่าเอ้ย ลูน่าเอ้ย หืม แมมแมมมาหาลูกแล้วบ่ลูกหืม ลูน่าไปไหนแล้วหืม กินอาหารเช้าแล้วไปไหนแล้วลูน่านี่ เที่ยวไหนมา เที่ยวไหนมาขึ้นบ้านมาเร็วลูก นอนบ้านเป็นคืนที่สองแล้วไปเที่ยวตั้งแต่ตีห้าหืมเรานั่น เพิ่งกลับมาตอนสี่โมงเนี่ยเห็นไหม นอนทั้งวันเลยเรานะหืมยังไม่กินเลยนะลูกหืม นอนอย่างเดียวเลยเหรอ ร้องทำไม ร้องทั้งวัน ฮะ มาบ้านแล้วก็ร้องทั้งวัน กินอะไรก็ไม่กิน พี่แองถามว่าเหนื่อยไหมเราเนี่ย แม่แม่เนี่ยเหนื่อยไหม เหนื่อยไหมพี่แองถามเนี่ย ดำดำกลับบ้านครับ ดำดำกลับบ้านครับ